กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และเรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเองนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว และก็มาตามคำเรียกร้องนะครับ แฟนเพจแฟน YouTube ของผมหลายท่านนั้นขอกันมาอย่างมากมายนะครับว่าอยากให้ผมช่วยมาพยากรณ์ชะตาเกี่ยวเรื่องของความรักล้วนๆในช่วง 4 เดือนสุดท้ายของปี 2560 อะไรกันครับเนี่ยนี่ผ่านมาครึ่งปีแล้วกำลังจะเข้าไปสู่ปลายปีและก็สิ้นปี 2560 แล้ว และก็แน่นอนครับด้วยเหตุผลกลไกแห่ง Astrology หรือโหราศาสตร์นั้น จะต้องบอกว่าช่วงปลายปีนี้ดาวขยับเดินพาเหรดโยกย้ายกันอุตลุดทีเดียว ไล่มาตั้งแต่ดาวราหูในช่วงเดือนสิงหาคม แล้วก็ดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์ถัดไปคือดาวเสาร์หรือ Saturn นั่นก็หมายความว่าดาวจะมีการสลับสับเปลี่ยนโยกย้ายเดินพาเหรดกันตรงนี้นั้นแน่นอนครับ ส่งผลให้กับทุกๆเรื่องนะครับของทุกๆลัคนาราศีและในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ดวงความรักล้วนๆของชาวลัคนาราศีพฤษภ กับดวงความรักล้วนๆในช่วง 4 เดือนสุดท้ายของปี 2560 และวันนี้ผมก็มากับผู้ช่วยพิเศษตามคำเรียกร้องอีกเช่นกันนะครับ หลายท่านถามกันมาเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับถึงไพ่เฟิงสุยการ์ดหรือไพ่ฮวงจุ้ยอันนี้ ก็จะมาช่วยไขข้อข้องใจนะครับ ไขปัญหาให้กับทุกๆลัคนาราศีผสานกับการดู การเดินของโหราศาสตร์ของ ดวงดาวต่างๆนะครับไพ่ เฟิงสุยการ์ดหรือไพ่ฮวงจุ้ยเนี่ยก็จะมาไขข้อข้องใจที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยให้กับทุกท่าน ผมน่าจะเป็นซินแสคนแรกคนเดียวนะครับที่นำไพ่เฟิงสุยการ์ดหรือไพ่ฮวงจุ้ยนี้มาใช้ในการไขข้อข้องใจให้กับทุกๆลัคนาราศี ลัคนาราศีพฤษภนะครับ ผมจะบอกตรงนี้ว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ ราศีพฤษภหลายท่านลัคนาราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยได้รู้ดวงตัวเองอยู่แล้วแหละว่า เราได้ผ่านความจุกจิกเรื่องยุ่งยากเรื่องความรักมานะครับมันเป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึก ร้อนรน กระวนกระวายใจในเรื่องความรัก อย่างไรก็ดีนะครับ ผมจะบอกตรงนี้ว่าด้วยเหตุผลกลไกที่ดาวมันยังส่งผลกับชะตาของคุณอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ Saturn หรือแม้แต่ดาว ราหูนะครับ ซึ่งไปตรึงอยู่ในภพภพหนึ่ง ซึ่งส่งโยกเกณฑ์ชัดเจนกับลัคนาราศีพฤษภ ถึงแม้ว่าดาวจะย้ายไปแล้วนะครับ แต่ผมยังบอกตรงนี้นะครับว่า เรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันยังเข้ามาอบอวล ในหัวจิตหัวใจคุณอยู่ แต่มันแปลกตรงที่ว่าที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีพฤษภดูเหมือนกับความรักเป็นรองทุกประตู ฟังให้ดีนะครับ ที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีพฤษภเหมือนกับความรักของคุณนั้นเป็นรองทุกประตู หันไปทางไหนก็เจอแต่อุปสรรคในช่วงที่ผ่านมาคุณไปสังเกตให้ดี เดินหน้าก็ลำบากถอยหลังก็ไม่ได้ ในช่วงที่ผ่านมาคุณจึงกระอักกระอ่วน บางคนก็กินน้ำใต้ศอกบางคนก็กินแม่งเข้าไปยันหัวเข่าเลยนะฮะเหตุผลเพราะว่า มันไปไม่ได้มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่ด้วยเงื่อนไขแห่ง astrology หรือโหราศาสตร์ที่ดาวมันกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนตรงนี้ผมจะบอกว่า ความรักตรงนี้ยังคงอยู่แต่คุณน่ะจะกลับมาเป็นต่อมากขึ้นจากช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นรองเช่น คุณกลัวใครคนใดคนหนึ่งทิ้งคุณไปแทบใจจะขาดกลัวว่ามันจะทิ้งกูไปกลัวว่ามันจะเทกูความหมายตรงนี้คือว่าคุณกลัวมากๆในเรื่องของความรักกลัวการถูกทิ้งมากๆในช่วงที่ผ่านมาถึงขนาดที่ว่ายอมอุทิศหลายๆเรื่องเพื่อให้ความรักยังอยู่บางคนยอมเสียหน้าเสียฟอร์มเพื่อให้ความรักยังอยู่ แต่เมื่อดวงดาวมันจะมีการโคจรเปลี่ยนแปลงในช่วง4เดือนสุดท้ายของปีนั้น นะครับ กลายเป็นว่าไอ้คนที่คุณคิดว่ามันจะทิ้งคุณน่ะมันจะกลับเดินเข้ามาหาคุณและทีเนี้ยคุณจะถือไพ่แบบมีแต้มต่อแล้วจะถือไพ่แบบมีแต้มต่อก็คือว่ามึงจะทิ้งกูใช่ไหมเดี๋ยวกูจะทิ้งมึงก่อนเลยหรือคล้ายๆกับว่าคุณจะเริ่มไม่แคร์แล้วพอจังหวะที่คุณไม่แคร์ปั๊บไอ้คนที่คุณเคยหนักใจหรือยุ่งยากใจกับมันมันกลับที่จะเข้ามาแคร์คุณหรือกลับจะเข้ามางอนง้อคุณอันนี้เป็นเรื่องประหลาดประหลาดประหลาดมากของชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะฮะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะครับยังมีความกระหายในเรื่องของความรักอยู่ในใจลึกๆมันไม่ได้ห่างหายไปจากใจคุณหรอกแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมจะติงและเตือนไว้นะครับซึ่งใน The Feng Shui Card หรือไพ่ฮวงจุ้ยเนี่ยเขาติงและเตือนไว้ตรงนี้ว่า ให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะครับ สังเกตดูภาพเสือตัวนี้นะครับที่กำลังยืนอยู่บนภูเขายืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวแล้วก็หันหลังกลับไปมองอะไรบางอย่างคือขอให้คุณมองหน้ามองหลังให้ดีนะครับอย่าคิดแต่ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นเราทำเพื่อสนองความรู้สึกหรือเรื่องของตัณหาตัวเองให้คุณมองสิ่งรอบๆข้างดูให้ดีนะครับว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมันมีความกระทบต่อสิ่งรอบข้างมากเพียงใดเช่นบางคนทุ่มเทกับเรื่องความรักจน งานเงินชิบหายไวป่วงหมดบางคนทุ่มเทกับเรื่องความรักจนการเงินการทองแม่งเป็นหนี้เป็นสินหมดนี่คือสิ่งที่คุณต้องระวังอย่างในไพ่เฟิงสุยการ์ดตรงนี้ที่ผมเอามาร่วมพยากรณ์ด้วยเนี่ยได้บอกไว้ว่าให้คุณมองหน้ามองหลัง สิ่งเหล่านี้ให้ดีว่ามันส่งผลกระทบอะไรกับใครบ้าง นะครับและตัวถัดไปนะครับจะเป็นไพ่เสือกำลังกระโดดข้ามห้วยหนองนะครับจากน้ำที่เชี่ยวกลับมาอีกฝั่งหนึ่งขาอีกข้างหนึ่งยังอยู่ในห้วยหนอง นี้อีกข้างหนึ่งได้เดินผ่านมาแล้วเขากำลังบอกตรงนี้นะครับว่า สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับให้คุณดูสิ่งเหล่านี้ให้ดีว่าระหว่างที่คุณได้ข้ามผ่านมาแล้วเนี่ยให้คุณลองดูซิว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคุณในอดีตคุณสามารถที่จะหยิบยกเอาอะไรมาเป็นประโยชน์ที่จะมาแก้ไขปัญหาในปัจจุบันตรงนี้ได้แต่อย่างไรก็ตามครับในการสรุปของไพ่ The Feng Shui Card ตรงนี้นะครับก็ยังเป็นไพ่เสือขึ้นไปกระโดดอยู่บนหลังคาคุณก็ยังมีความไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยแน่นอนกับสถานการณ์ทั้งหลายทั้งปวงนะคือสรุปง่ายๆนะครับว่าด้วย keyword ตรงนี้ของไพ่ The Feng Shui Card นะครับและการเดินของโหราศาสตร์แห่งของ Astrology นี่เขาบอกว่าถึงแม้ว่าดาวจะขยับย้ายถึง3ดวงนะครับในช่วง4เดือนสุดท้ายของปี2560แต่เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นยังไม่ได้ห่างหายไปไหนมันยังอบอวลอยู่และยังพร้อมที่จะให้คุณกระโดดเข้าไปเกี่ยวกับวังวนอันนี้อยู่แต่ขอให้คุณเข้าไปเกี่ยวข้องแบบระแวดระวังมองดูซิว่ามันส่งผลกระทบกับใครบ้างบางคนนะครับจะหน้ามืดตามัวด้วยเหตุผลของดวงดาวทำให้คุณหน้ามืดตามัวไม่สนใจว่ามันจะผิดถูกจะดีจะเลวอย่างไรขอให้เราเป็นฝ่ายได้เปรียบเท่านั้นเป็นพอความคิดแบบนี้เป็นความคิดที่ผิดและจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นติดอยู่กับวังวนอย่างไม่จบไม่สิ้นในเรื่องของความรักแต่สิ่งที่คุณควรจะคิดและก็เอามาใช้ตรงนี้ให้ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือว่า ขอให้คุณรู้ว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับความรักของคุณนะครับพยายามอย่าให้สิ่งเหล่านี้ไปเดือดร้อนกับคนรอบๆข้างทั้งฝั่งคุณและฝั่งตรงข้ามถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้ได้หลายสิ่งหลายอย่างจะดำเนินไปได้ดีต่อไปในอนาคต ช่วงเดือนที่ผมได้พยากรณ์ตรงนี้นะครับคือ4เดือนสุดท้ายของปี2560ไล่มาตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา ช่วงกันยาตุลานั้นนะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภยังรู้สึกโปร่งๆสบายๆอยู่พอเข้าพฤศจิกาเข้าธันวาคม2เดือนนี้แหละครับชาวลัคนาราศีพฤษภจะรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าความปรารถนาความร้อนรุ่มนั้นมันมีเข้ามาอยู่ใน ตัวของคุณเองทุกๆอนู มันทำให้ความปรารถนาความอยากที่จะให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นทำให้คุณร้อนรุ่มนะครับและก็จะร้อนจริงๆในช่วงประมาณเดือนธันวาคมของปี2560ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แปลกมากนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่นั้นนะครับคุณก็จะไปเจอกับความรักที่ทำให้คุณได้มีลุ้นทุกวันทุกอาทิตย์เลย นะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีพฤษภที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้ระวังนะครับคู่อาจจะไปจี้จ้าจี้จ้ากับคนอื่นแล้วมีคนอื่นมาจี้จ้าจี้จ้ากับคู่เราก็ได้ แต่น่าแปลกครับใน keyword ตรงนี้นะครับคุณสังเกตดูให้ดีนะครับเป็นเสือกระโดดขึ้นไปท่าทางพิกลพิกลอยู่บนหลังคานะครับมันกำลังบอกไว้แปลกมากว่าชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่านนะครับกลับมีความสุขอยู่กับความรักที่หลบๆซ่อนๆกลับมีความสุขที่อยู่กับความรักแบบหลบๆซ่อนๆไม่ค่อยเปิดเผยมันเป็นความสุขเป็นอะไรสักอย่างของคุณซึ่งผมมันก็อธิบายยากจริงๆแต่สิ่งเหล่านี้นั้นมันจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องความรักทั้งหญิงทั้งชาย นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ของอี้จิงตรงข้างล่างตรงนี้นะครับจะเห็นว่า มีขีดประๆอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มีขีดตรงๆอยู่ข้างล่าง ขีดตรงนี้เขาเรียกว่าตั๋วยนะครับในหลักของอี้จิงเขาเรียกว่าตั๋วยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรู้สึกนึกคิดเป็นสัญลักษณ์ของทะเลสาบเขากำลังบอกว่าตัวคุณเองนั้นกำลังตกเข้าไปอยู่ในวังวนความคิดในเรื่องของความรักอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ไอ้ความรักแบบ เจ็บๆคันๆหลบๆซ่อนๆนี่แหละครับทำให้คุณมันจี๊ดจ๊าดมีความสุขบ้าชิบหายเลยครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแต่ให้ไปสังเกตสิ่งเหล่านี้ให้ดีนะครับกับผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน